เจ้าพี่น้องเจ้าภาพคือว่ามันเจ้าภาพ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันขึ้นหางเครื่องร้อยชีวิตนี่ละหลายแห้ง
มึงบอกน้ำกูปะเนี่ย
ไอ้เขาเนี่ย
เราย่านได้หัวหน้าเราย่านทะเลน้ำท่วมแค่นั้นขับรถไปน้ำท่วมอุ้ยกลัวกลัวมันมา
อี
โอ้
แต่ความคือบอกข้างไปซับอะไรเขาได้แต่
ย
เราไปจับยังล่ะ
ไปซับหูน้ำมันไหลได้เป็นยัง
โอ้ยมาว่าคักแข เอามาอยู่แต่แนวสิวายกันดอกเฮา
ไอ้ก็ว่าคักนะจ้า
หน้ามาเป็นเพียงแค่เสียงก็ข่อยผมก็บอกมัน อ้างถ้าว่าไปล่ำบานจะขวางมาคำคำ
ไปจะไม่กินแล้วห่อซะ
ขอบคุณกับว่า เอาที่ไปนะนาบ้านมาแม่ที่ไปวัดกาวะ
ดาฟุ้ง
กับว่าเล่นน้ำขุนนี่มาพูดกันได้ กับว่าจ้าตำรวจ
จ้าตำรวจนี่บอก
บอกว่าเขาเล่นแล้ว
เราสิซื้อกับเพื่อนมายังบันเนี่ย
ว่าท่านแล้ว
ถ้าหัวหน้าจะว่าจะใส่
ฮะ
พี่น้องเบิ่งกินแล้วก็
ไปเสียง
ซื้อกับเพื่อนมายังบันเนี่ยกินแล้วมั้งเนี่ย
ห่อจ้า ทั้งกินทั้งห่อจ้า
ฮะ
ฮะ
ซื้อกับเพื่อนมายังบันเนี่ยมัน
เอายุขี
เอา
เอาห่อไปยังก็ได้กินนั่น
ขอยุค่าดูตามาหาถาม
เอาไปให้ใครอ่ะ
ยูกิ
มันไม่ได้กินดอกแต่น้องยุกิบ่อิ่มนั่นไม่ได้กินดอกเข้า
มันเขาละมาหานะกิน
ขอกินไม่ได้
เออได้ได้ละ
พอที่จำกีรินใช้หนาวดิ กีรินยังไงดีแล้วมือเดี๋ยวเขาสิบอกให้
มือกับเรียนซื้อเป็นยูกิเลยโล
มันต้องใส่รองพื้นเลยมื้อนี้
เต้นผู้ใดนี่
เจียนอีสาน
มุเจ้าอย่าบอกพื้นที่สาแห้งเด้อบัด
โอ้ยบอกเลยเดี๋ยว
มันอยู่ข้างเต้นมันนิดหนึ่ง
บอกเลยเดี๋ยว
เว้าเลย
เนี่ยบ่บางคุมได้ไหม
โอ้ยอยาก
กินซาไข่มุกซอบซุป กินสไปซอบใส
บอยกินน้ำ
เอากินโลด
บอ
มึงสลิด
ถ้ากินสองคนต้องท้องแน่เลย
มึงสลิดเรื่องบกซีมีมึงอีสาว่าห้าอะไร ไม่ได้หัว
กูดีใจบ่สู
ไปแล้วพี่น้องห่อได้กินให้อีหลายุกิแล้วก็ไปละจ้า